สวัสดีครับผมตู่นะครับจากเพจ SCT by ตีตู่แล้วก็อีก สอง ช่องทางนะครับก็คือ SCT CarMax กับ หนึ่ง นาทีกับมิดไมค์นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมตัว Wildtrak นะครับเป็นเครื่อง Bi-Turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ ที่เอ่อแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวนะครับตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พอดีว่าเป็นสีขาวเขาก็เลยเพิ่มต้องเพิ่มต้องต้องเพิ่มค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าคันขาวคันนี้นะครับมีอะไรพิเศษบ้างเรามาดูกัน ก็จะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแต่ง ตัว กระจังหน้าของ Raptor นะครับของ Raptor เป็นตัว Y นะครับไม่ใช่ Y body นะครับอันนี้เป็นตัว Y เฉยๆเพราะ body เป็น body ของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นตัว FORD ตัวอักษร FORD ครอบลงไปนะครับ ครอบจากตัวตัวตัวเดิมที่ติดรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟทับทิมสามเม็ด นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดการใช้งานดู อ่าใช้งานได้จริงนะครับนี่เลยมาพร้อมกับตัว ตัวนี้ก็คือตัวที่ตัวที่ครอบก่อนตัวกันชนละกันผมเรียกว่าเรียกว่าตัวครอบตัวกันชนนะครับก็จะครอบมาเป็นตัว Y นี่แหละนะครับตัวนี้จะมีตัวครอบไฟหน้ามาด้วยไฟหน้าจะเป็นแบบ daytime running นะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนเลยไฟเลี้ยว แอล อี ดี ส่วนไฟ ไฟเอ่อไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นเป็น แอล อี ดี เหมือนกันตัวนี้มาพร้อมที่ผมเห็นเลยเนี่ยตอนนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหน้านะครับด้านหน้านี่เขาทำมาให้เลยเซ็นเซอร์สี่จุดแล้วก็กล้อง กล้องเนี่ยเขาจะมีตัวฉีดน้ำมาให้ด้วยนะครับพิเศษตรงนี้เลยจะมีตัวฉีดน้ำมาให้มาเพื่อที่จะได้ชำระล้างตัวเลนส์กล้องนะครับ อ่าตัวนี้ ตัวหูนะครับลากจูงเนี่ย ด้านล่างโดยปกติแต่ตัวนี้จะไม่มีก็จะใส่ตัวครอบตัวนี้มาซึ่งจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวของ Raptor เลย ตัวนี้ก็จะมีหูลากจูงมาให้สองตัว โอเค ต่อไปมาที่ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็คือเป็นตัว Y เลย นะครับอืม เป็นตัว Y เลย มาเป็นเซตของเขานะครับมาพร้อมกับ แม็กและยางนะครับเอายางก่อนละกันเนาะยางเป็นโอตานินะครับสามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กนะครับเป็นแม็กดาว ก้าน Y อ่า ขอบยี่สิบเหมือนกันตัวแม็กนะครับ ยางเป็น all terrain โช้ค มาพร้อมกับปีกนกขนาดใหญ่นะครับโช้คนี่ก็เป็นโช้ค monotube มาดูที่ตัวด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยอักษร Bi-Turbo ชัดเจนเลยสีดำแล้วก็ครอบดำตรงนี้เหมือนกันนะครับทำสีมาเรียบร้อยตรงนี้นะครับมาพร้อมกับกระจกหูกระจกหูช้างกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี พิเศษตรงที่ อ่า เราล็อกรถกระจกหุบ อ่าเปิดรถกระจกเปิดนะครับอันนี้ก็จะพิเศษขึ้นมามาพร้อมกับตัว เบ้ามือจับแล้วก็สติกเกอร์อ่าไล่ตั้งแต่ประตูด้านหน้าเลยสติกเกอร์จนถึงท้ายกระบะ นะครับ ด้านบน ด้านบนนี้จะมี rack หลังคา กันสาดนะครับอ่าเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าตัวนี้มีกล้องนะครับสองร้อยหกสิบองศา มาพร้อมกับ ตัว ไฟส่องสว่างด้านล่างนี่เลยนะครับอ๋อนี่เห็นชัดเลยไม่เหมือนตอนกลางวันที่ผมรีวิวเนาะตอนกลางคืนนี่มันจะเห็นชัดกว่า นะครับนี่เลยกล้องสามร้อยหกสิบองศา มาพร้อมกับบันไดกันลื่นอันนี้บันไดกันลื่นนี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็นวัสดุสองชิ้นประกบกันตัวนี้นะครับด้านบนเป็นพลาสติก เอ บี เอส ด้านล่างเป็นโลหะนะครับ มาถึงด้านหลังกับด้านเอาเอากระบะหลังก่อนแล้วกันเนาะ กระบะหลังนี่ก็คือมี sport bar นะครับตัวนี้ก็ปกติเลยก็ยัง ยังไม่ได้เก็บด้านตัวของล้ออันนี้มี sport bar มาให้นะครับ ด้านท้ายด้านท้ายนี่ก็จะมีกรอบปิดฝาท้ายตัวนี้ เอฟ โอ อาร์ ดี นี่เลย นะครับแล้วก็เว้นโลโก้ Ford ไว้ตรงกลางพร้อมกับตัวเว้นตัวกล้องนะครับ ตัวฝาฝากระบะด้านนี้เอาอักษรของตัว Ranger มาปิดเพื่อสร้างมิติให้กับตัวฝากระโปรงเอ่อฝากระบะปิดท้ายด้านหลัง นะครับ มามาดูในเรื่องของไฟนะครับไฟท้ายนี่จะจะเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดเป็นเป็นไฟหลอดไส้ปกตินะครับมาพร้อมกับตัวครอบไฟ ด้านหลังมีกล้องและมีเซ็นเซอร์ด้วยเหมือนกันนะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุดเซ็นเซอร์ป้องกันการชน ตัวนี้ก็จะพิเศษตรงที่ว่า ด้านท้ายเนี่ย นะครับ มี Easy Lift อ่า Easy Lift เนี่ยในตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงในการยกใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี ตัวช่องสำหรับเครื่องมือ C ที่เป็นงานไม้นะครับที่ไว้จับตรงนี้ อ่า มาดูในส่วนของตัว liner ด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านด้านด้านข้างเนี่ยก็จะมี ห่วงเอาไว้รัดสัมภาระเนี่ยครับ ฝั่งละสามจุด นะครับฝั่งละสามจุดซ้ายขวาเลยทั้งหมดหกจุด ตัวนี้ก็จะมีไฟ เอ ซี กับไฟ ดี ซี เอาไฟ เอ ซี ก่อนแล้วกันเนาะไฟ เอ ซี เนี่ยสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์สูงสุดส่วนไฟ ดี ซี เนี่ยเป็นสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์สูงสุดเหมือนกันตัวนี้จะมีเต้า เต้ารับไว้ให้ อ่า เนี่ยตัวนี้ผมยังไม่เคยลองนะตัวนี้ผมยังไม่เคยลองเนี่ยผมจะลองดูก่อนว่าถ้าล็อกแล้วเนี่ยฝาท้ายเปิดได้ไหม มันยังเปิดได้นะ แปลกนะ เออยังเปิดได้ ถ้าลูกค้าจะล็อกอ่ะคิดว่าจะต้องใช้กุญแจนะครับซึ่งกุญแจเนี่ยมันถอดออกมาได้อยู่แล้วเป็นสองตัว หรือเปล่าเรามาดูกัน อ่าต้องใช้กุญแจแล้วก็กุญแจเนี่ยล็อกได้นะครับฝาท้ายฝาปิดกระบะท้ายล็อกได้ใช้กุญแจกุญแจที่มีมาให้กับกุญแจตัวกุญแจรีโมทนี่นะครับ อ่าปลดล็อก อ่าใช้ได้ครับกุญแจใช้ได้ ใช้ได้จริงอันนี้เขาเพิ่มมาในส่วนของตัว เอ่อผมจะพูดว่าป้องกันการโดนโจรกรรมไฟท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วย ถ้าลูกค้าท่านไหนเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะออกรถ นะครับตัว Ford Ranger ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีศูนย์บริการเลยทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้นะครับ ก็แต่ถ้าจะออกรถสวยๆอย่างนี้ออกรถที่ SCT by ตีตู่หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม คอมเมนต์ติชมรายการกันมาได้นะครับ SCT by ตีตู่แล้วก็ SCT CarMaxx ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวรอดู อี พี หน้าว่าจะมีรถคันไหนมาให้รีวิวกันอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ